สวัสดีค่ะแฟนๆคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูนะคะคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาชมนะคะเป็นเครื่องปลูกอ้อยตราช้างนะคะที่มีจำหน่ายณปัจจุบันนะคะจะมีรุ่นใดบ้างใช้กับแทรกเตอร์รุ่นไหนขนาดไหนนะคะ พร้อมพาชมนะคะราคาและสเปคนะคะของแต่ละรุ่นนะคะ ท้ายคลิปนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะ ชมรายละเอียดการผ่อนนะคะว่าแต่ละรุ่นนะคะจะผ่อนที่เท่าไหร่นะคะโดยที่ไม่ต้องวางดาวนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะเรามาเริ่มกันที่เครื่องปลูกอ้อยนะคะตราช้างตัว SP 420 นะคะ สำหรับ SP 420 ตัวนี้นะคะใช้ได้กับแทรกเตอร์นะคะตั้งแต่ 45 ถึง 57 แรงม้านะคะ ซึ่งจะยกเว้นนะคะรุ่น L50 หรือ 52 นะคะที่เป็นรุ่นตู้แอร์นะคะจะไม่สามารถนำไปติดตั้งได้นะคะ ตัวนี้นะคะรูปแบบการปลูกนะคะจะเป็นร่องคู่นะคะ ความลึกในการปลูกนะคะสูงสุดนะคะจะอยู่ที่ 16 เซนติเมตรนะคะ มาพร้อมกับจานกบนะคะ ขนาด 15.5 นิ้วนะคะ รูกิ่งอัดดินนะคะเป็นแบบเดี่ยวนะคะมีความกว้างนะคะอยู่ที่ 38 เซนติเมตรนะคะ และสามารถที่จะ รับน้ำหนักค่ะบรรทุกท่อนพันธุ์ได้สูงสุดอยู่ที่ 450 กิโลกรัมนะคะ ความยาวในการตัดท่อนพันธุ์นะคะจะอยู่ที่ 35 ถึง 40 เซนติเมตรนะคะ มาพร้อมกับถังบรรจุปุ๋ยนะคะขนาด 50 กิโลกรัม ในการปรับระดับการใส่ปุ๋ยนะคะก็ สามารถปรับได้อยู่ที่การเปลี่ยนฟันเฟืองนะคะ ปรับได้ที่ 2 ระดับนะคะก็คือ 25 แล้วก็ 50 กิโลกรัมนะคะ รุ่นต่อมานะคะเป็นเครื่องปลูกอ้อยตราช้าง SP 621 นะคะ ตัวนี้สำหรับแทรกเตอร์นะคะตั้งแต่ขนาด 55 ถึง 70 แรงม้านะคะ รูปแบบของการปลูกนะตัวนี้สามารถปลูกได้ทางแบบร่องเดี่ยวแล้วก็ร่องคู่นะคะ เราสามารถที่จะปรับจากร่องคู่นะคะตอนนี้เป็นร่องคู่เป็นร่องเดี่ยวนะคะสำหรับขั้นตอนนะคะในการเปลี่ยนจากร่องคู่เป็นร่องเดี่ยวนะคะก็ทำได้เองง่ายๆนะคะเพียง คลายโบ๊ทหางปลานะคะที่ล็อกอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นตัวนี้นะคะโบ๊ทหางปลาคลายออกทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ผลักนะคะแผ่นกั้นนะคะทั้งซ้ายและขวานะคะ แล้วก็ ล็อกด้วยโบนหางปลาตัวเดิมนะคะ ล็อกทั้งซ้ายและขวานะคะเพียงแค่นี้ก็เป็นร่องเดี่ยวนะคะใช้งานเป็นร่องเดี่ยวได้แล้วนะคะ หากจะใช้งานเป็นร่องคู่นะคะเพียงก็ทำตามขั้นตอนเดิมนะคะ เลื่อนแผ่นกั้นนะคะเข้ามา ตรงกลางทั้งซ้ายและขวาแล้วก็ล็อกด้วยน็อตหางปลาให้แน่นทุกครั้งนะคะความลึกในการปลูกนะคะจะอยู่ที่ 15 ถึง 20 เซนติเมตรนะคะ มาพร้อมกับจานกลบนะคะตัวนี้เท่ากันนะคะอยู่ที่ 15.5 นิ้วนะคะ รูกิ่งอัดดินนะคะ เป็นแบบเดี่ยวนะคะเช่นกัน มีความกว้างนะคะอยู่ที่ 50 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ บรรทุกท่อนพันธุ์นะคะได้สูงสุดนะคะอยู่ที่ 600 กิโลกรัมนะคะ ความยาวในการตัดท่อนพันธุ์นะคะจะอยู่ที่ 35 ถึง 40 เซนติเมตรนะคะ ถังปุ๋ยนะคะ ตัวนี้บรรจุได้ที่ 60 กิโลกรัมนะคะ การปรับระดับการใส่ปุ๋ยนะคะสำหรับ SP 621 นะคะตัวนี้ก็ปรับได้ถึง 4 ระดับนะคะเพียงแค่เปลี่ยนฟันเฟืองนะคะ ตรงนี้นะคะ รายละเอียดตามนี้เลยนะคะ และอีกรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นสุดท้ายนะเป็นรุ่นใหญ่นะคะ SP 920 นะคะ สำหรับแทรกเตอร์ขนาด 75 ถึง 108 แรงม้านะคะ ตัวนี้จะเป็นร่องคู่นะคะรูปแบบการปลูกเป็นร่องคู่ ความลึกในการปลูกนะคะสูงสุดนะคะจะอยู่ที่ 30 เซนติเมตร
ในส่วนของจานกบดินนะคะ SP 920 นะคะ จะมีขนาดนะคะ 16 นิ้วนะคะ
รูกิ่งอัดดินนะคะ ตัวนี้เป็นแบบคู่นะคะแยกอิสระ มีหน้ากว้างอยู่ที่ 15 เซนติเมตรนะคะ สามารถที่จะรับน้ำหนักบรรทุกท่อนพันธุ์นะคะ ได้สูงสุดนะคะอยู่ที่ 850 กิโลกรัม ความยาวในการตัดท่อนพันธุ์นะคะ จะอยู่ที่ 35-40 เซนติเมตร ถังบรรจุปุ๋ย ตัวนี้บรรจุได้ที่ 50 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับระดับการใส่ปุ๋ยได้ที่ 2 ระดับนะคะ ก็คือ 25-50 กิโลกรัม และสุดท้ายนะคะจะเป็นราคาและรายละเอียดการผ่อนนะคะ รุ่นแรกนะคะ SP 420 นะคะ เครื่องปลูกอ้อย SP 420 นะคะ ตัวนี้ราคาเงินสดนะคะ จะอยู่ที่ 79,000 บาทนะคะ ผ่อนที่ 2 ปีนะคะ ราย 6 เดือนนะคะ ผ่อน 4 งวดด้วยกันนะคะ งวดละ 22,910 บาทนะคะ รุ่นที่ 2 นะคะ เป็น SP เครื่องปลูกอ้อยนะคะ SP 621 นะคะ ตัวนี้ราคาเงินสดนะคะ อยู่ที่ 83,000 บาทนะคะ ผ่อน 2 ปีเหมือนกันนะคะ ราย 6 เดือน จ่ายอยู่ที่ 4 งวดเหมือนกันนะคะ อยู่ที่งวดละ 24,000 กับอีก 70 บาทนะคะ และรุ่นสุดท้ายนะคะ เป็นเครื่องปลูกอ้อยนะคะ รุ่น SP 920 นะคะ ตัวนี้ราคาเงินสดนะคะ จะอยู่ที่ 88,000 บาทนะคะ ผ่อน 2 ปีนะคะ ราย 6 เดือนนะคะ ผ่อน 4 งวดเหมือนกันนะคะ จะตกงวดละ 25,520 บาทนะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่สนใจนะคะ อยากได้รายละเอียดนอกเหนือจากนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามนะคะ หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นะคะ 042-378211 090-193-098 หรือจะ inbox นะคะมาทางแฟนเพจ Facebook คูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ